สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะไปส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ วันที่ 20 ธันวานะครับ ปี 2566 นะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 กับ Toyota Vigo Champ ด้านหลังนะครับ 315,000 บาทนะครับ กับ Vigo Champ คันนี้สวยๆนะครับ ลูกค้าอยู่ที่อำนาจเจริญไม่ได้มาดูรถวันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะไปส่งถึงหน้าบ้าน จัดไฟแนนซ์ให้โดยที่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ย้ำเลยลูกค้าไม่ได้มาดูรถ แล้ววันนี้เราไปชมกันเลยครับว่าลูกค้าจะดีใจไหมกับการไปส่งมอบรถในครั้งนี้ ออกเดินทางกันเลยครับ ก็พร้อมกันนะครับไปเลยนะครับกับคันนี้ Toyota Vigo นะครับ สวยๆเลย Smart Cab นะครับ แคปเปิดได้ในราคานะครับ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นรอยลักยิ้มนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้รถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถนะครับ ภายในบอกได้คำเดียวว่าสวยแท้ เราจะไปส่งมอบปลาร้ากันถึงที่บ้านลูกค้ากันเลยนะครับ เนี่ยเบาะคงเบาะแคปทุกอย่างสภาพเต็ม 100%นะครับ กับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากได้รถมือ 2 กดติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ คันนี้ย้ำเลยลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถเลย จัดไฟแนนซ์นะครับ โทรผ่านไลน์วิดีโอคอลคุย จัดไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติเราส่งถึงบ้านนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดใจเย็นๆรอกันนะครับ ส่วนอำเภอคงก็อยู่ด้านหลังนะครับรถพร้อมแล้วนะครับ เหลือแค่เล่มทะเบียนมาก็ไปส่งมอบได้อีกหนึ่งคันนะครับ ออกเดินทางกันเลยครับ กับอำนาจเจริญ นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยโสธรนะครับ จังหวัดยโสธรอีกแล้วนะครับ แล้วก็ถึงไฟแดงนู้นนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อทำการไปที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เรามาเส้นถนนหมายเลข 23 นะครับ มหาสารคาม101นะครับยโสธรนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปเส้นทางจะไปอุบลแต่เราแยกซ้ายก่อนนะครับ เพื่อจะไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ไฟแดงเนี่ยนะครับ นี่นะครับถึงแล้วเนี่ยมาไฟแดงนะครับ อยู่ตัวหน้าเนี่ยครับ ไฟแดง เนี่ยคือลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถนะครับไม่ได้ไปดูรถเลย ไม่มีเวลาว่างที่จะไปดูรถนะครับ แล้วก็ให้ไฟแนนซ์มาบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็นิพนธ์ออโต้คาร์ก็ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับไปแยกเส้นทางมุกดาหารนะครับ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะครับ กันต่อเลยครับนี่นะครับยโสธรนะครับของแท้อุบลราชธานีมุกดาหารนะครับป้ายอำเภอชานุมานนะครับคันนี้อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับวันนี้มาที่อำเภอชานุมานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับอีก20 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงบ้านลูกค้านะครับ ใจเย็นๆนะครับติดตามกันไปกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์จัดส่งถึงหน้าบ้านจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านขอบคุณครับที่ติดตามไปกันเลยครับเส้นทางบ้านลูกค้าผมหลงทางนะครับหลงทางมาเมื่อกี้เนี่ยเลยบ้านทางเข้าบ้านลูกค้าไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลูกค้าอยู่ไหนแต่ตอนนี้นะครับถูกแล้วครับโทรถามลูกค้าแล้วนะครับ ก็เส้นนี้เลยนะครับบ้านลูกค้าไปค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงนะครับไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมมาที่อำเภออำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะ อำเภอยังก่อนฮะ
คือชานุมาน
อ๋อชานุมานครับใกล้ๆกันกับไอ้ที่ผมมาส่งรถอยู่ อุบลราชธานีนะครับ
เขมราช
เขมราชอำเภอเขมราชรถ
แล้วก็ดอนตาล
นิสสัน ผู้สนับสนุนหลักนะครับปลาร้าตราแม่ธิดานะครับโฆษณาก่อนสิไปบ้างนะครับมื้อนี้ผมมีของมาฝากเนาะกินตำบักหุ่งอยู่แล้วบ้านเท่ากันได
ค่ะ
โอเคกับเสือสองตัวเอาไว้ใส่เป็น
นะฮะ
มียังกันล่ะ ไปน้ำกัน อะไรสัมผัสบ้าง
หนักอยู่เลย
ให้
ก่อน
เนาะ
สัมภาษณ์บ้างนะครับมาเนี่ย
ไอ้ มันน้องคือพี่น้องไอ้น้อง
น้องก็ได้ค่ะ
น้องครับน้อง
น้อง <laughs> น้องที่ตามเพจมาโดนไป
หัวสิพอปีแล้วเด้ค่ะ
บอกที่ตามมาไว้
แม่นอันแฟนหนูเบิ่งแต่โดนแล้วจังซี่นะคะ
อ๋อก็เลยอยากได้รถไปสักคันก็เลยเบิ้งหลายหม่องคือกัน
แม่น บ่เอาแต่ตัวเดียวนี่แหละ
บอกโอ้ขอบคุณหลายขอบคุณหลายครับคือเพิ่นบ่นอกใจนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับก็ต้องดูแตกต่างนำแต่ถ้าว่าของเฮาก็ขายจริงแล้วก็
ขอบคุณหลาย
ส่งมอบจริงนะครับจัดไฟแนนซ์ได้จริงนะครับบ่ได้มีโกหกมัดจำผมไป
ๆครับ
2,000 บาท
จ้ะ
มัดจำ 2,000 ครับเดินเรื่องย่านบ่ว่า เขามาตั๋วเอาเงิน 2,000 นี่ย่านบ่นะ
บ่ค่ะบ่ย้านก็เบิ่งมาโดนแล้วเนาะค่ะก็เลยมั่นใจ
อ๋อก็เลยมั่นใจว่าเขาไปส่งแท้เนาะเพิ่นไปอีหลีจังซี่แม่นบ่
ครับ
จ้ะแม่น
ครับ คือสิบ่เอาเงิน 2
ส่วนมากก็แบบรีวิวแล้วก็มีแต่ผู้จองผู้จองแบบบ่ทันได้อันรีวิวจบซ้ำก็จองไปเบิดแล้วจะบ่ทันหมู่จักเทื่อ
ก็ เลยว่าอยากได้ไปตะดนแล้ว
แม่นค่ะ
ก็เดี๋ยวเงินพร้อมก็เลยเอารถคันนี้มาจะใส่นะครับเป็นวีโก้
ครับ
ปี 55นะ
ปี 2012เครื่อง 2.5 VN นะครับคันนี้
เครื่อง 2005 VN ตัวเทอร์โบคันนี้งวด5,000 กว่า
5,000
จ้ะ
เพราะว่าลูกค้าก็เอาจำที่เขาผ่อนได้เนาะ
แม่น
บ่หนักบ่หนา บ่นั่นมากมายนะครับถึงอยู่ไกลซ้ำใดใกล้ซ้ำใดผมก็ไปส่งให้ได้ครับพอจะมีค่าน้ำมันน้ำเนี่ย อันนี้ก็ว่าหยอกนะครับมันได้ก็ดีครับผู้อยู่เชียงรายก็แฮก
ได้
ว่า
เพิ่นก็ครับโอ้
ได้ก็ดี
มื้อนี้ก็จังไดก็ได้นะครับ พี่น้องเพิ่นก็
ขอทุกท่านนะครับนี่นะครับ
มาเยี่ยมชมนะครับ ว่ามาเบิ่งรถคันที่เฮามามอบมาส่งนะครับไอ้บ่รู้ว่าพี่ไอ้ได้ตรวจสอบรถไป
ตรวจสอบแล้วค่ะ
เบิ่งรถหลานมายังเบิ่งอ๋อตรง
นะ ไม่ออกกล้องนะครับไม่ออก
ผมมาตะดนแล้วครับผมมาตะดนแล้วผมก็เลยไปกินอันก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับเขาก็มาฮอดพอดีครับ
อายกอง
ก็เลยบ่ได้เห็นมาลูกค้าได้เบิ่งรถอ่ะที่เราตรวจสอบเรียบรถเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากร้านเนี่ย
ฝากหน่อยครับ
ว่าจังไดเอาว่ารถก็ตามความใจอ่ะตามความใจ
ตามความจริงใจเลย
ตามความจริงใจบ่ไกล ร้านนิพนธ์ออโต้คาร์เนาะค่ะอยู่สารคามเนาะค่ะ
อ่า
คืออันยังกว่า
ชัดเจนก็ดี
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วค่ะ
ครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ
ชัดเจนกันดีไหมนะขอบคุณครับขอบคุณมากมาก
วันนี้นะครับเราก็มาที่ตำบล ตอนนี้คือตำบล
เนี่ยนี่นะปลาร้า
อะไรนะ
ตำบลปากบ่อ
ตำบลปากบ่อนะครับอำเภอ
การนุมา
พานุมานจังหวัด
ปลาร้าแซ่บปลาร้านัวนะครับ
อำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญนะครับเพื่อมาส่งมอบเจ้าคันนี้นะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับเป็น Toyota Vigo นะครับ
แล้วเนี่ยผู้เพิ่นกินนี่แหละ
2.5 นะครับ VN Turbo นะครับคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมทั้งคันโดยที่ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถที่ร้านนะครับและที่สำคัญลูกค้าไม่ได้ไปดูรถจัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่านให้จอดให้ถึงหน้าบ้านท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 วันนี้เราก็ส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาต้อนรับวันนี้นะครับทีมงานวันนี้ก็มีของฝากคือปลาร้าและก็เสื้อนะครับไปฝากให้ทุกท่านนะครับ ยังไงนะครับเราก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับอีก2 วันเราจะไปไหนนะครับพี่ธนยศเราต่อ
อีก2 วันนะครับ ก็จะไปที่อำเภอคงโคราชแล้วก็ อำเภออะไรอีกคนหนึ่ง
101
อ๋อร้อยเอ็ดใกล้ๆนี่ครับอีก2
นะครับ
คันใกล้จะหมดที่จะไปส่งแล้วนะครับ ลูกค้ารีบจองนะครับ <laughs> รีบจองนะผมจะเป็นเพราะว่าวันที่ 28 ก็ไม่ไปส่งแล้วนะครับ ผมก็จะอยู่บ้านนะครับ
นะครับ
เพราะว่ารถมันเยอะนะครับ ก็เลยไม่ไปส่งนะครับถ้า
นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
รี บจองไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ว่ารถของเราจะไปส่งที่ไหน ลูกค้าพอใจไหม อันนี้ก็ไม่ได้บังคับนะครับ บอกว่าพี่เขาไม่เห็นรถนะครับ ไม่ได้ดูรถเลยนะครับ แต่พี่เขาก็ มามองรถแล้วก็โอเค
โอเคค่ะ
นะครับ
ครับผมนะครับ ยังไงก็ลาไปก่อน
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บสวัสดีครับ
9843